สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eye Leen channel นะคะ วันนี้อยู่กับไอแล้วก็
น้องไอรีน
สวัสดีค่ะพี่ๆยัง สวัสดีค่ะ
หนูจะไปเรียนด้วย
หนูเพิ่งกลับจากโรงเรียนนะคะ แล้วก็วันนี้ไอกับน้องไอรีนก็จะมารีวิวขนม อ่ะคนละอันเลย นี่โชว์ให้พี่ๆดู นี่
แม่
เป็นมัชเมลโล่นะคะยี่ห้อไอปะ
แม่ แม่เหมือนไอติมเลยอ่ะ
ใช่ มันคือไอติม แต่ว่ามันเป็นมัชเมลโล่ลูก วันนี้เรามีคนละอันเลย เราจะมาแกะกินให้พี่ๆดูคนละอันนะ
ไปขน มอยากกินติมก้อนขี้น้ำด้วย
อ๋อ อยากกินไอติม อันนี้ก็แทนไอติมไปก่อนได้ไหมอ่ะ เพราะว่าเป็นมัชเมลโล่ไอติม
ก็ต่อ หนัก
อ้าว อ๋อ หนูชอบสีชมพูเหรอ นี่นะคะ ก็จะเป็นมัชเมลโล่รูปไอติมแบบนี้เลย
ขนมชอบไอติม
เห็นไหม นี่นะคะ
ขนมชอบไอติมด้วย
ใช่ มามีก็ชอบไอติม เราลองมาแกะกันเลยไหม ว่าข้างในจะเป็นอะไรแต่
ก็ ของแม่ด้วย
หน้าอันนี้เขาก็จะบอกว่าเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะนี่
รสต้มอันนี้คือ
เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ
โตไปเยอะ ก็ น้ำเขียวก็ อันสีอะไรเนี่ย
ฮะ
สีอะไรนะ
นี่มามีเขียนแล้ว อันนั้นก็สีขาวไง
สีขาวก็สีเหลือ่ง
นี อุ้ยหอม
แม่สีเหลือง
อุ้ยหอมมาก ไอรีนหอมมาก
แม่แกะให้หน่อย
อ่ะ หนูเอาอันนี้ของมามีไปเลย เดี๋ยวให้พี่ๆดูก่อนว่าเป็นยังไง ไหนโชว์ดิ โชว์นี่
ถ้าเจอของหนูไก่ของหนู
อะไรล่ะ เหมือนกันเลย
ไม่
หอม หอมมาก
ก็ต้อง ก็จะ
นี่นะคะ
นี่
ออกมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้
ถ้าแต่ของหนู
ให้พี่ๆดูก่อน เห็นไหม ก็จะเป็นรูปร่างไอติมนะคะ มีแท่งให้ด้วย มา เรามาชนกันก่อนชิม มาจิ้งกัน นี่ชน จิ้ง มาเดี๋ยวอายกับน้องไอรินก็จะชิมนะคะ ว่า
แม่กินที่แต่แม่กิน
รสชาติจะเป็นอะไร อ๋อแม่กิน <laughs> รู้แล้วลูก แต่นี้เขาเขียนว่าเป็นรสสตรอเบอรี่นะ ไม่รู้ว่าจะกลิ่นหรือว่า
ไม่มีข้างในมีเหรียญด้วยอ่ะ
รสชาติสตรอเบอรี่ ลองกิน กลิ่นสตรอเบอรี่คือหอมมากเลยค่ะ 5 บาทเองอะ อร่อยไหม อร่อยไหม ชอบอะ คือส่วนตัวอายเป็นคนชอบมาร์ชเมลโล่ แล้วน้องไอรีนก็ชอบเยลลี่ <laughs> คือแบบดีค่ะ ไม่ต้องแย่งกันค่ะ คิดว่าจะมีไส้สตรอเบอรี่นะคะ แต่ไม่มีค่ะ เราแข่งกินกันใช่ไหมเนี่ย อายค่อยๆกินนะคะ แต่ว่าน้องไอรีนนี่แบบว่า โอ้ โหหมดแล้ว ไวมาก มา พอหมดแล้วนะคะ ก็จะเป็นมีดดาบ น้อยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ เป็นมีดดาบ กินไหม ก็อร่อยนะคะ แบบว่า หวานหวานหอมสตรอเบอรี่มาก ก็5 บาทด้วย ประเด็นอะคือแบบถูก5 บาทเองค่ะ ไม่กิน ไม่กินแล้ว หมดปากยัง
ไม่หมด
ไม่หมดเหรอ
ไม่หมดปากแล้ว
มาคืนให้พี่ดู ให้น้องไอรีนช่วยกินนะคะ อร่อย โอ้ หมดไปแล้วค่ะไอรีนกินไปเลย2 อันเลยนะคะเนี่ยดูสิ กินเยอะมากเลยค่ะดูกินไวมากด้วย ไหนมาโชว์เคี้ยวพี่ๆดูหน่อย มาเร็วมาทางนี้ นี่โชว์ เคี้ยว <laughs> เคี้ยวแก้มตุ๋ยเลยนะคะดูสิ อร่อยไหม หอมสตรอเบอรี่เนาะ ทำอะไร หอมสตรอเบอรี่นะคะ แต่ก็5 บาท ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แบบว่าอันใหญ่ด้วยแล้วก็หอมสตรอเบอรี่มากอ่ะ
ทำไมด้วย ทำไม
มาเรามา บ๊ายบายก่อน วันนี้ยังไงอายกับไอรีนขอตัวไปก่อนนะคะ บาย ทุกข้าก่อนทุกข้าก่อน
เก่ง
ทุกข้าดีๆลูกทุกข้าดีๆทุกข้าดีๆ ทุกค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย แล้วเจอกัน EP หน้านะคะ
น้องไม้จะกิน
จบไปแล้วนะคะถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์ กดไลค์อย่างนี้ <laughs> กดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อายกับน้อง Eye Leen ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ EP หน้าอยากให้อายกับน้อง Eye Leen ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ นี่ข้างใต้ข้างใต้ข้างใต้คลิปนี้ ตอนนี้เยอะนะคะ ถ้าอายกับน้อง Eye Leen มีของเล่นใหม่ๆก็จะเอามารีวิวให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ถ้าไงวันนี้ขอตัวไว้ก่อนนะคะบ๊ายบาย